สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test โปรเจกต์เครื่องวัดคุณภาพในน้ำกันนะครับ เซ็นเซอร์ที่เราใช้จะมี สี่ ตัวนะครับ คือ หนึ่ง เซ็นเซอร์วัดออกซิเจนในน้ำ สอง เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในน้ำ สาม เซ็นเซอร์วัดความนำไฟฟ้าในน้ำครับ และสุดท้าย สี่ เซ็นเซอร์วัดความเป็นกรดด่างในน้ำนะครับ เราจะใช้เซ็นเซอร์วัดความเป็นกรดด่างและเซ็นเซอร์ความนำการนำไฟฟ้าของน้ำนะครับ มาใช้ Fuzzy Logic หาค่าแอมโมเนียกันนะครับ เรามา test กันเลยครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดลง เอ็ม ซี ยู เรียบร้อยแล้ว เรามาดูหน้าคอม เอ็ม ซี ยู จะเชื่อมต่อกับไฟล์แล้วส่งค่าพารามิเตอร์ขึ้น Line Notify Line Notify กันครับ โดยจะแสดงผลค่าความเป็นกรดด่างในน้ำ อุณหภูมิในน้ำ ค่าออกซิเจน และค่าแอมโมเนียนะครับ ต่อไปเราจะมาแสดงการแจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิเมื่อค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ถึงขั้นวิกฤตนะครับ โดยเราเตรียมสารกรดเป็นกรดมะนาวนะครับ ใส่ลงไปครับ เมื่อ พี เอช ต่ำกว่าค่าที่เรากำหนดไว้ จะมีแจ้งเตือนขึ้นที่ Line Notify นะครับ